สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับข่าวภาคค่ำช่อง 7 HD วันนี้วันศุกร์ที่ 27 กันยายน 2567 ค่ะ หลังน้ำท่วมที่เชียงใหม่เริ่มลดนะคะ แล้วก็ทรงตัวในบางพื้นที่ แต่ว่าเช้าวันนี้มีฝนตกหนักลงมาอีก ทำให้มีน้ำป่าไหลหลากลงมาจากดอยสุเทพปุยเข้าท่วมชุมชนค่ะ น้ำป่าสีขุ่นแดงไหลหลากลงมาจากฝนตกหนักบนอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย ลงลำห้วยแม่เหียะอำเภอเมืองเชียงใหม่ จนเอ่อท่วมถนนสายเชียงใหม่หางดง แล้วก็ทะลักเข้าท่วมชุมชน แม้ว่าระดับน้ำจะไม่สูงมากแต่ว่าไหลเชี่ยวนะคะ มีผู้ถูกกระแสน้ำพัดได้รับบาดเจ็บ เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งให้การช่วยเหลือรวมทั้งพาผู้ป่วยในบ้านขึ้นเรือฝ่ากระแสน้ำออกมาอยู่ในที่ปลอดภัยกว่า 2 ชั่วโมงน้ำจึงลดลง ส่วนภาพรวมน้ำท่วมในพื้นที่เขตเทศบาลนครเชียงใหม่อาทิถนนช้างคลาน เมื่อคืนนี้น้ำเริ่มลดแต่ว่าช่วงเช้ากลับเพิ่มระดับขึ้นอีกประมาณ 50 เซนติเมตร เนื่องจากแม่น้ำปิงยังสูงกว่าตลิ่ง โดยจุด P1 สะพานนวรัตน์ตอน 1 ทุ่ม ระดับน้ำอยู่ที่ 4 เมตร 21 เซนติเมตร ส่วนทางด้านของนายกรัฐมนตรีเดินทางถึงที่จังหวัดเชียงรายค่ะกำชับให้ทุกหน่วยงานเร่งให้ความช่วยเหลือประชาชน ฟื้นฟูและเยียวยาโดยเร็วที่สุด ซึ่งวันนี้กระทรวงมหาดไทยได้มอบเงินเยียวยาให้กับคนเชียงรายกลุ่มแรกกว่า 3,000 ครัวเรือน พร้อมแต่งตั้งให้นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวณิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่มหรือสปช.ส่วนหน้า ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด วางกรอบการทำงาน 30 วัน ยืนยันรัฐบาลไม่ทิ้งประชาชน ส่วนพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาน้ำเหนือกำลังจะไหลบ่าลงมาทำให้ช่วงบ่าย 3 โมงที่ผ่านมาเขื่อนเจ้าพระยามีการปรับเพิ่มการระบายน้ำจาก 1,699 เป็น 1,800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และจะทยอยปรับเพิ่มแบบขั้นบันไดจนไปถึง 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที พื้นที่ท้ายเขื่อนตั้งแต่ชัยนาทจนถึงพระนครศรีอยุธยา โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นอีกค่ะ
อืมฮึ
ช่อง 7 HD ระดมจิตอาสาร่วมแพ็คถุงยังชีพหลังจากเปิดรับบริจาคในโครงการกองทัพเจ็ดสีช่วยชาวบ้านค่ะ คุณพัฒนพงษ์หนุนพันธ์กรรมการผู้จัดการช่อง 7 HD และพลตรีอมรินทร์เทศนธรรมผู้อำนวยการสำนักปฏิบัติการกิจการพลเรือนกรมกิจการพลเรือนทหารนำทีมจิตอาสาผู้บริหารนักแสดงผู้ประกาศข่าวพนักงานช่อง 7 HD และพลทหารร่วมนำสิ่งของอุปโภคบริโภคที่ได้รับบริจาคในโครงการกองทัพเจ็ดสีช่วยชาวบ้านบรรจุลงถุงยังชีพเพื่อเตรียมส่งต่อให้กับผู้ประสบภัยพื้นที่ต่างๆจิตอาสาทุกคนต่างร่วมแรงร่วมใจกันค่ะช่วยหยิบจับแพ็คของกันแบบไม่มีเหน็ดมีเหนื่อยเพื่อเป็นส่วนเล็กๆในการส่งต่อความช่วยเหลือไปถึงมือผู้ประสบภัยรวมไปถึงจิตอาสาที่ลงพื้นที่ตามจุดต่างๆพร้อมกันนี้นะคะยังมีผู้ใหญ่ใจดีมาร่วมบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคเพิ่มเติมค่ะทั้งสหการประมูลบริจาคเงินและสิ่งของจำเป็นบริษัทไทยนครพัฒนามอบยาพารา 2,000 แผงบริษัท MK จำกัดมหาชนโดยคุณสตกมลวรกุลผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายสื่อสารองค์กรเป็นตัวแทนมอบน้ำดื่ม 150 แพ็ค
M150 ร่วมสนับสนุนบริจาคเครื่องดื่มบำรุงกำลัง M150 สูตรหอมน้ำผึ้งจำนวน 30 ลังค่ะ ช่อง 7 HD ของเราร่วมกับกองทัพไทยยังคงเปิดรับบริจาคสิ่งของอุปโภคบริโภค เพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนผู้ประสบอุทกภัยทั่วประเทศ บริจาคได้ทุกวันที่ช่อง 7 HD นะคะ ถึงวันที่ 15 ตุลาคมนี้ค่ะ
ระยะนี้ทั่วไทยฝนจะลดนะคะ แต่ว่ายังวางใจไม่ได้เพราะว่าบางพื้นที่จะยังคงมีฝนตก